รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กโทรลักซ์
เปรี้ยวปากเช็คอินวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ จังหวัดที่เต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ งั้นจอยขอเริ่มทริปด้วยการไปไหว้พระขอพรกับอีกหนึ่งสถานที่สำคัญของกาญจนบุรีนะคะ เดินทางไกลๆแบบนี้หายห่วงค่ะ เพราะว่าจอยมี navigator ช่วยนำทาง
หนึ่งสองสามโอ้สวยเนาะ
อืมสวยเนาะ
สวยมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โห ต้องบอกว่าเช้านี้ที่กาญจนบุรีเนี่ยอากาศดีมากๆเลยครับ
อย่างที่เราสัญญากับคุณผู้ชมไว้นะคะว่าอาทิตย์นี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมมาไหว้พระนะคะถ้าเกิดว่ามาที่กาญจนบุรีนะคะ ต้องห้ามพลาดเลยค่ะ ที่พุทธอุทยานพระพุทธเมตตาประชาไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะ
ซึ่งที่นี่นะครับเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธเมตตาประชาไทย ไตรโลกนาถคันธารราชอนุสรณ์ในพระบรมราชินูปถัมภ์ครับผม
ค่ะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปนะคะ องค์สำริดค่ะ ที่มีความสูงถึง สามสิบสอง เมตรนะคะ เรียกได้ว่าสูงที่สุดในประเทศไทยค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็เป็นพระปางขอฝนด้วยครับ
ค่ะ
พระปางขอฝนเนี่ยนะครับเขาเล่าว่านะครับในสมัยพุทธกาลเนี่ยโอ้โหฝนแรงมากครับไม่มีฝนตกเลยครับแต่ด้วยพุทธบารมีนะครับทำให้เกิดฝนตกไปทั่วทุกสารทิศเลย
อืม
ซึ่งเหมาะกับที่นี่มากครับเพราะว่าที่อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเป็นพื้นที่เกษตรกรรม แต่ว่าฝนไม่ค่อยตกครับ
ค่ะ
ก็เลยแบบมีความเชื่อว่าถ้าสร้างพระปางขอฝนเนี่ยก็จะช่วยดลบันดาลให้ฝนตก
อืม
แล้วก็เกษตรกรรมเจริญงอกงามครับผม
ค่ะ และเขายังเล่าว่านะคะ ถ้าเกิดว่าหากมากราบไหว้นะคะ ชีวิตก็จะร่มเย็นดั่งแผ่นดินได้รับสายฝนค่ะ
ต้องบอกเลยนะครับว่า แค่จุดแรกนี่ก็สวยมากๆแล้วเลยครับ
จริงค่ะ
เนาะ
ที่นี่นะคะคืออาคารนิทรรศการอนุสรณ์แห่งการตื่นรู้ค่ะ
อืม
ซึ่งได้รวบรวมความรู้ทั้งหมดในนี้เอาไว้เนาะ
ครับซึ่งนิทรรศการแห่งนี้นะครับเปิดให้เข้าชมฟรีด้วยนะครับภายในเนี่ยนะครับก็จะเล่าถึงการก่อสร้างนะครับพระพุทธเมตตาประชาไทยรวมถึงที่มาของพระพุทธศาสนาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันด้วยครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ แต่วันนี้นะคะ เราก็จะมีคนที่จะมาให้ความรู้เราสองคนด้วยนะคะ พร้อมแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ
สวัสดีครับพี่จอยพี่เต๋อ
น้องน้ำมนต์
้สวัสดี
สวัสดีครับ
อันนี้เขาเป็นแบบว่าไกด์รุ่นจิ๋วใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ครับ
ในโครงการเจ้าบ้านน้อยแต่ว่าสงสัยมากด้านหลังเราเนาะมีพระบาทจำลอง
อืม ใช่ครับ
อันนี้คือยังไงจ๊ะ
ครับ
พระบาทจำลองนี้จัดตั้งนะครับให้กับนักท่องเที่ยวได้ชมกันก็เพราะว่าส่วนของพระบาทเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในเรื่องของการช่วยถ่ายเทน้ำหนักจากตัวองค์พระลงสู่ด้านล่าง
ตามน้องไป อืม
ก็คือรับน้ำหนักทั้งองค์พระเลยด้วยพระบาท
ใช่ครับก็เลยจัดแสดงมาให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยได้ชมกัน
ไปดูโซนอื่นๆกันบ้างดีกว่าค่ะ
ครับอ่ะนำไปเลยครับไกด์จิ๋วครับ
โอเคครับเชิญครับผม ตรงนี้คือธาตุเจดีย์จำลองมาให้ดูกัน
อ๋อ
คือจริงๆแล้วมีอยู่ที่อินเดีย
มีครับผมมีจริงครับซึ่งตรงนี้เป็นเจดีย์องค์แรกของโลกครับ
อ๋ออันอันนี้เหรอครับ
ที่อินเดียเหรอคะ
ครับผมแต่ละสถานที่ที่เจดีย์หยิบยกมาให้ชมก็จะมีพระสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรจุด้วย
ต้องบอกว่าเป็นการเริ่มทริปที่มีความสุขมากเลยครับได้มาไหว้พระแล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาที่ไม่น่าเบื่อเลยแถมสนุกสนานไปกับเทคนิคการนำเสนอใหม่ๆอีกด้วยครับ
ถ้าพาเด็กๆมาจะต้องชอบแน่ๆเลยค่ะขนาดผู้ใหญ่แบบเราสองคนยังชอบเลยวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะคะอย่าลืมมาเที่ยวกันรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
แต่ตอนนี้ถึงเวลาของการไปกินของอร่อยๆแล้วครับมาทริปนี้นะครับทำการบ้านมาเยอะมากทั้งย่านอร่อยในตำนานร้านดังที่ต้องมาเช็คอินรับรองว่าต้องกวาดให้เรียบเลยครับ
จะรอช้าทำไมไปกันเลยดีกว่าค่ะลุย โอ้ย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 
ตื่นเต้น
ใกล้เสร็จแล้วอะ
จอยไปยืนดูเขากินน่าเกลียดมากเลย ถึงคิวแล้วถึงคิวแล้ว
ค่ะเชิญได้เลยค่ะ
เออ สวัสดีค่ะเจ๊
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
นุ้ยสวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ค่ะ
ับ นี่
หูยรอคิวนานมากอ่ะ
แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าร้านนี้เป็นร้านที่โด่งดังมากครับคือเรียกได้ว่านักชิมทุกคนมาน่ะต้อง
ค่ะ
recommend เลยว่าร้านนี้ต้องมากินครับก็คือร้านเจ๊นุ้ยข้าวเกรียบปากหม้อนั่นเองเปิดมากว่าสี่สิบปีแล้วด้วย
ค่ะ คือ
ค่ะ
อืม
นั่งปุ๊บก็คือแจกอุปกรณ์เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะใบตองหนึ่งใบพร้อมส้อม
อ๋อครับ
อ๋อแล้วก็รออันนี้เลย
ทาน้ำมันก่อนค่ะน้ำมันทาใบตองก่อนได้เลยนะ
ทายเองเหรอคะ
ทาเองค่ะ
ผักได้ไหมคะ
มีไส้อะไรบ้างอะครับไส้ที่นิยมกัน
มีคู่นี้คือไส้หวานนะคะมีอยู่ห้า
ครับ
ค่ะ
ไส้แล้วก็เต้าหู้หน่อไม้กุ้ยช่ายผักกาดดองค่ะเราจะแค่เป็นรอบนะคะรอบละห้าตัว
แล้วคือพอเรา
อ๋อรอบละห้าตัว
ห้าตัวแล้วให้เราลุกเลยปะคะหรือว่า
ไม่ค่ะจนกว่าจะอิ่มวนเป็นรอบๆ
อ๋อจนกว่าจะ
อ๋อเหรอครับ
ไปจนกว่าจะอิ่ม
อิ่ม
ตัวหนึ่งประมาณกี่บาทนะครับ
สองบาทค่ะ
โอ้ถูกอ่ะ
ตัวละสองบาทเองเหรอครับ
ใช่
ไม่แล้วมีเครื่องเคียงอะไรอย่างงี้ให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้มีน้ำจิ้มนะคะอันนี้น้ำจิ้มเปรี้ยว
ครับ อันนี้เปรี้ยว
อันนี้เค็มอันนี้เค็มไม่เผ็ดของเด็กแล้วก็นี่คือซีอิ๊วหวานค่ะ
นี่เค็ม
โอ้เยอะมาก
อืมโห
ที่เราสังเกตค่ะเจนุ้ยเหมือนแบบว่าจะมีแบบลูกค้าแบบต่อคิวยาวมากยาวที่สุดเคยเคยแบบตอนขนาดไหนอะ
อืม
ก็รอสองชั่วโมงครึ่งอะ
สองชั่วโมงครึ่งเลยเหรอครับ
ใช่ ก็โต๊ะมันมีแค่ห้าตัว
อ๋อ
ทำไมแบบ
แล้ว
ก็คือมีแค่นี้เท่านี้ใช่ไหมครับ
แค่นี้ทำได้แค่นี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จอยเจ๊นุ้ยเขางงแล้วเนี่ย อืม
อืม
ผักอุ้ยไส้ผักอร่อยเนาะ
อืม
โหคือแป้งมันนุ่มมากเลยอะครับ
ใช่แป้งเขาจะบางๆนุ่มๆเนอะอืม
ไส้ก็โอ้โหรสชาติอร่อยด้วยอะ
อร่อยแต่จะบอกว่าไม่เคยกินข้าวเหนียวปากหม้อที่เป็นน้ำจิ้มแบบเนี้ยคือมันจะแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆอ่ะ
อืมอืมจริงๆน้ำจิ้มผสมกันก็อร่อยเนาะ
จริงค่ะเปรี้ยวกับหวานอร่อยมากโหอร่อยมากเลยนะคะกับปากหม้อเจนุ้ยค่ะยังไงก็ลองมาชิมกันได้นะคะที่ตลาดท่าเรือฝั่งเก่าค่ะก็ซอยแสงชูโตสิบเจ็ดนี่เลยคลาสสิกมากค่ะบนใบตองแบบนี้แล้วก็อร่อยค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับอร่อยมากครับแต่ว่าจริงๆย่านท่าเรือนะครับยังมีของกินให้กินอีกเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราจะมีไปกินกันต่อแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ ได้เลย
แต่ว่าเอ่อตอนนี้เราเรากินกันนานเหมือนกันนะจอยเนาะ
อืม ไม่เตอเรากินได้อีกหลายอันเรากินได้เป็นร้อยตัวเลยนี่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 
จอยเรากดดันอะ
เรื่องว่า
ไปน่าเกลียดไปไปเร็ว
ขออีกห้าตัวได้ไหมคะ
จอ ย
โอ้ไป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 
ไปแล้วแล้ว ขอโทษนะครับขอโทษนะครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณนะคะค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอโทษที่เตอะช้านะคะ
เอ๊ะจอย
ร่วมเช็คอินโดยน้ำแร่เพอร่า ข้าวไทยตราพันดี
ไม่ใช่ปะเนี่ยเฮ้ยใช่แน่เลย เออขนมหวานแม่บุญช่วยป่ะครับ
อา ใช่ค่ะอุ๊ยวันนี้พี่เต๋อมาถึงนี่เลยสวัสดีค่ะ
โอ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอแล้วนะครับตามหาตั้งนานขนมหวานแม่บุญช่วยนะครับเจ้าดังเจ้าเด็ดเลยเขาบอกว่าขนมหวานที่นี่อร่อยมากโดยเฉพาะข้าวเหนียวมะม่วง
ใช่ค่ะ
แล้วนี่คือเปิดมานานยังครับ
เปิดมาประมาณ สี่สิบ ปีแล้วค่ะ
โอ้สี่สิบปีแล้วเหรอครับ
สาม ค่ะ สาม เจเนอเรชันแล้วค่ะ
โอ้ทางกันต้องอร่อยมากแน่นอน
ค่ะ
และข้าวเหนียวนี่เรามีสูตรเด็ดเคล็ดลับอะไรบ้างไหมครับ
ก็เราใช้ข้าวเหนียวเกี้ยวงูนะคะจากเชียงราย
ครับ
ตัวนี้จะสวยมากเลยค่ะ
อืม
กะทิของเรานี่เป็นหัวกะทิ
ดูดีมาก
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ครับ
ไม่ผสมหางเลยเนี่ยพี่เต๋อดู
หัวอย่างเดียวเลยครับ
ใช่ค่ะ
เน้นๆเลย
ใช่ค่ะ ของที่อื่นนี่ก็จะผสมน้ำหาง ถ้าเป็นของที่นี่นี่ก็
โอ้ยอ๋อมันจะเข้มข้นกว่าเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ลอง
ขออนุญาตลองชิมเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
อือหือ โหเจ้มจ้นมาก
<laughs>
อร่อยมากครับ หวานมันลงตัวมากอ๋อพอกะทิมาเป็นหัวกะทิแบบสดๆมันเข้มข้นกว่าเยอะเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับอยากมาอร่อยแบบผมนะครับร้านขนมหวานแม่บุญช่วยครับอร่อยจริงๆครับอยู่ตลาดท่าเรือนะครับปากซอยแสงชูโตสิบห้าครับไม่พลาดแน่นอนแต่ตอนนี้เดี๋ยวขอซื้อไปฝากจอยสักชุดหนึ่งก่อนเดี๋ยวโดนบ่น
ใช่ค่ะใช่
ครับขอขอชุดหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ฝากคุณจอยนะครับ
ค่ะ
อีกหนึ่งร้านที่ไม่ควรพลาดเลยนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ เป็นลูกชิ้นทอดร้านเจกุ้งค่ะเขาบอกว่าที่เด็ดของที่นี่นะคะ อยู่ที่นี่เลยค่ะ น้ำจิ้มที่เขาจะใช้พริกกะเหรี่ยงนะคะคั่วกับน้ำตาลปี๊บเขาบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยขายแบบว่าสองหม้อเลย สวัสดีค่ะ หนูอยากชิมแล้วว่าเอาอะไรขายดีสุดคะเกี๊ยวทอดก็เอาเกี๊ยวทอด แล้วก็มีขนมปังหน้าหมูใช่ไหมคะ แล้วก็ด้านหลังเห็นไหมนี่คือเป็นแบบว่าเป็นทีมงานของเจ๊กุ้งนะคะ อืม บอกว่าน้ำจิ้มอร่อยมากค่ะ น้ำจิ้มเขาจะแบบหวานๆเปรี้ยวๆเผ็ดๆแล้วก็เหมือนเขาทำใหม่ๆอะค่ะ มันจะมีความหอมอยู่ คือต้องบอกว่าน้ำจิ้มเขานะคะ อร่อยมาก อร่อยถึงขนาดมีขายแบบนี้เลยอะดูสิ สามารถซื้อกลับได้ด้วย ถ้าคุณผู้ชมชอบทานลูกชิ้นทอดนะคะ ยังไงก็แวะมาได้เลยค่ะ ร้านอยู่ด้านหลังตลาดท่าเรือฝั่งเก่านะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะจอยมีอีกหนึ่งร้านในตำนานจะมาแนะนำนะคะ ซึ่งเชื่อว่าเต๋อไม่รู้จักแน่นอนค่ะ นี่
อืม
น่าทานมากๆเลยนะคะแล้วบอกว่าทีเด็ดของโจ๊กที่นี่ค่ะเขาจะเอา
ครับ
ข้าวนะคะ ไปต้มกับน้ำซุปกระดูกหมูนะคะเคี่ยวจนแบบว่าข้าวเปื่อยนุ่มค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าคือรสชาติเขากลมกล่อมมากจริงๆชิมไปแล้ว
ที่เด็ดของร้านนี้ไม่ได้มีแค่โจ๊กอย่างเดียวนะครับ ขนมเบื้องโบราณนี่ก็เด็ดเหมือนกันครับไส้ข้างในเนี่ยเขาจะประกอบไปด้วยมีกุ้งแห้งนะครับ
ค่ะ
มีเต้าหู้แล้วก็ถั่วงอก
คือโจ๊กเขาแบบรสชาติกลมกล่อมมากอะแล้วก็ อร่อยอะ
อืม ขนมเบื้องก็อร่อยนะ คือตรงเนี้ย ไข่มันอะอร่อยเลย แล้วก็ไส้ข้างในนี้พอทานกับอาจารย์แล้วมันเข้ากันมากอาจารย์มันมีความหวานๆอยู่อะเขาจะไปผัดแบบเหมือนแบบไม่แห้งเกินไปอะจะมีความแบบเหมือนฉ่ำๆอยู่นิดนึง
เนาะ
อืม
อืม อืม ได้ทานโจ๊กร้อนๆนะแล้วดื่มน้ำแร่จากธรรมชาตินี่คืนความสดชื่นให้กับร่างกายเลยอะ
อืม เนาะแต่จะบอกคุณผู้ชมนะครับว่าถ้าใครนะครับมีโอกาสมาที่กาญจนบุรีนะครับ
ค่ะ
ตลาดท่าเรือเนี่ยเป็นแหล่งแบบโอ้โหเขาเรียกว่าสวรรค์ของนักชิมที่แบบ ไม่ควรพลาดเลยออกจากกาญจนบุรีอยู่นิดเดียวเอง
คือของอร่อยเยอะมากนะคะ
อร่อย
อย่างร้านสุดท้ายที่เรามาเนี่ยค่ะร้านโจ๊กโก้เหล่านะคะร้านจะอยู่ติดกับถนนแสงชูโตเลยค่ะ
ครับ อืม
ที่ตลาดท่าเรือเก่าค่ะ
ให้ข้าวเหนียวมะม่วงเราไปไหนแล้วเนี่ยที่ให้จอยไปอะ น่ะ ไม่เคยเห็นค่าของสิ่งที่เราทำให้
คืออะไรอ่ะ
เราเอาข้าวเหนียวมะม่วงให้จอยไง
แล้วทำไมอ่ะ
แล้วจอยไปไว้ไหนเนี่ย ตอนเนี้ย
ก็ไปดูน้องออนสิ
เอ้าไปอ่ะอยู่กับน้องออนมั้ง
ถึงแล้ว ช่วงอร่อยต้องลองกับข้าวไทยตาพันดีนะคะ วันนี้อนุพามาเช็คอินกันที่ร้านนิวรสทิพย์ค่ะ เป็นร้านอาหารซีฟู้ดเจ้าเด็ดเจ้าดังของมหาชัยเลยนะคะ จะอร่อยขนาดไหนนะคะ ตามออนไปเช็คอินข้างในเลย โอ้โห ตายแล้วอาหารเต็มโต๊ะเลยค่ะคุณผู้ชมเริ่มที่เมนูแรกเลยดีกว่านะคะปูไข่อบวุ้นเส้นค่ะนี่ อืม รสชาติแบบพอดีแบบไม่ต้องจิ้มอะไรเลยคือมันจะมีกลิ่นหอมๆของเครื่องเทศส่วนไข่ของปูเนี่ยมันมันได้ที่อยู่แล้วพอมันทานด้วยกันมันแบบทั้งแบบกลมกล่อมทั้งมีความมันของปูไข่ด้วยโอ้โห perfect มากมาที่เมนูต่อไปดีกว่านะคะนี่ยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้นะคะนี่คือหัวปลาจีนต้มเผือกค่ะมาซดน้ำให้คล่องคอกันบ้างดีกว่า อืม คือเหมือนแบบว่าทำให้มันตัดความเลี่ยนอะไรหลายๆอย่างได้ดีมากอะแล้วก็มาที่เมนูนี้ดีกว่าไฮไลท์ของเราคือกันเชียงปูผัดพริกเผานะคะ ก็จะมาเป็นกันเชียงแบบนี้ไม่ต้องแกะให้ยุ่งยากยิ่งได้ทานคู่กับข้าวสวยนะคะที่ทางร้านพิถีพิถันในการคัดเลือกใช้ข้าวพันธุ์ที่ดีจากแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ค่ะทำให้ทานเข้าไปสัมผัสได้ถึงความนุ่มของเม็ดข้าวเลยนะคะยิ่งทานคู่กับกันเชียงปูแบบนี้ด้วยโอ้โหฟินสุดๆไปเลย สวัสดีค่ะคุณเต้ย
สวัสดีครับน้องออน
ค่ะ
รสชาติอาหารของร้านเราเป็นไงบ้างครับผม
โอ้โห อร่อยมากค่ะสดมากๆด้วยสมแล้วที่เป็นร้านดังแห่งย่านมหาชัยนะคะแล้ววันนี้ค่ะออนก็เลยมี gift set จากข้าวไทยตราพันธุ์ดีมามอบให้ด้วยค่ะ
ครับผม
นี่ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
แล้วถ้าแฟนๆอยากจะมาเช็คอินค่ะมาได้ยังไงบ้างคะ
ร้านของเรานะครับจะอยู่ปากทางเข้าตัวเมืองมหาชัยนะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็เจอเลยนะครับติดกับโรงพยาบาลมหาชัยครับ
ค่ะอย่าลืมมาเช็คอินกันเยอะๆนะคะวันนี้ขอบคุณคุณเต้ยมากๆค่ะ
ครับผม
อิ่มท้องแล้วถึงเวลาใส่ใจสุขภาพเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอแฟนๆรายการค่ะฝากคำถามมาค่ะว่าอยู่ๆก็คัดจมูกเรื้อรังแล้วก็หายใจไม่สะดวกแล้วก็มีรูปร่างของจมูกที่ผิดปกติแบบนี้เนี่ยเป็นอาการของโรคอะไรเหรอคะ
สวัสดีค่ะ แบ่งออกเป็น สาม สาเหตุใหญ่นะคะ คือเป็นตั้งแต่กำเนิด หรือ สอง เป็นหลังจากอุบัติเหตุ หรือว่ากรณีที่ สาม เป็นหลังจากที่ผู้ป่วยเนี่ยใส่ซิลิโคนหรือฉีดฟิลเลอร์บางตัวมาเป็นเวลานานค่ะ
แล้วแบบนี้จะมีวิธีการรักษายังไงได้บ้างคะ
กรณีที่ผู้ป่วยมีหิ้งจมูกโต รักษาด้วยการใช้ยาพ่น สอง ในกรณีที่ผู้ป่วยมีกระดูกอ่อนยุบตัวขณะหายใจเข้า กรณีนี้หมอจำเป็นจะต้องผ่าตัดเข้าไปเพื่อซ่อมแซมโครงสร้างของจมูก กรณีที่ สาม คือผู้ป่วยที่มีผนังแก้มจมูกคด หากตำแหน่งที่คดอยู่ใกล้กับฐานจมูก สามารถผ่าตัดผ่านกล้องเข้าไปแก้ไขตำแหน่งที่คดได้ ส่วนกรณีสุดท้ายคือผู้ป่วยที่ใส่ซิลิโคนเป็นเวลานานหรือฉีดฟิลเลอร์บางตัวเป็นเวลานาน หมอจำเป็นจะต้องนำสิ่งแปลกปลอมออกจากจมูกผู้ป่วยก่อน จากนั้นจึงทำการซ่อมแซมโครงสร้างจมูกของผู้ป่วยต่อไป
แบบนี้นะคะแฟนๆรายการก็ได้หายสงสัยแล้วก็รู้วิธีการรักษาที่ถูกต้องกันแล้วค่ะขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
หมายเลขผู้โชคดีสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ร่วมเช็คอินโดย ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ พริกไทยตาไร้ทิพย์
โอ้โห คุณเรนีครับ
ค่ะ
อันนี้ยกมาทั้งแม่น้ำเลยหรือเปล่าครับเนี่ยเพียบไปหมดเลย
เต๋อคะ
โอ้โห
เรามาจังหวัดกาญจนบุรีใช่ไหมคะมันติดแม่น้ำเราก็ต้องทานปลาสิและร้านที่เราพาคุณผู้ชมมานะคะคือร้านครัวท่าเรือค่ะซึ่งเป็นร้านอาหารท้องถิ่นนะคะที่เปิดมานานกว่า
ครับ และ ครับผม มาก
ยี่สิบ ปีก็ต้องบอกว่าดังมาก
ซึ่งเจ๊อนะครับเจ้าของร้านเนี่ยเป็นคนกาญจนบุรีแท้ๆเลยครับเป็นคนลงมือทำเองหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็วัตถุดิบที่เขาใช้เนี่ยจะเน้นวัตถุดิบในท้องถิ่นครับ
อืม
อืม
และแน่นอนนะคะว่ามาจังหวัดกาญจนบุรีสิ่งที่ไม่ควรพลาดในการสั่งเลยค่ะนั่นก็คือแกงป่า
อืม
เพราะว่ามันเป็นอาหารประจำท้องถิ่นของที่นี่นะคะแล้วก็ที่นี่เนี่ยเขาจะใช้เป็นแบบว่าพริกกะเหรี่ยงมันจะให้ความเผ็ดร้อนของแกงเนี่ยแตกต่างจากพริกทั่วไปด้วย
ครับ อืม อันนี้เป็นแกงป่าอะไรครับเนี่ย
แกงป่าปลากดเหลือง
นี่เมนูผมก็น่ากินไม่แพ้กันนะครับ ทอดมันปลากายครับ ทานคู่กับอะไร ทานคู่กับอะไร ชูชีชูชีปลาเนื้ออ่อนครับ
ชูชี
ลุยเลยแล้วกันเนาะอ้าวลุยไปแล้วนี่
เอาเลยเอาเลย <laughs> ทานเข้ามาไปแล้วอร่อยมากเลยอ่ะคือรู้เลยว่าเขาแบบใช้เนื้อปลาแบบแท้ๆอ่ะมันจะแบบว่าเหนียวหนึบแล้วก็รสชาติเครื่องแกงเขาอร่อยค่ะแล้วก็อีกหนึ่งจานเลยนะคะก็คือปลาอินทรีทอดน้ำปลาค่ะที่นี่นะคะเขาจะใช้ปลาอินทรีสดใหม่ทุกวันเลยค่ะแล้วก็ทอดน้ำปลาซึ่งต้องบอกว่าน้ำปลาเขาเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านนะมันจะมีความเค็มความหอมที่แตกต่างจากทั่วไปด้วย
เนาะ ครับ อืม อืม ครับโหยรู้สึกฉลาดขึ้นเลยอะ
<laughs> ยังไม่เริ่มเลยอ่ะ
จริงๆต้องบอกว่าถ้าเรามากาญจนบุรีนะครับ
อืม
อีกหนึ่งเมนูอร่อยอร่อยใช่
เออ
อร่อยปะนี่คือเมนูไหนเนี่ยที่กินไป
แกงป่าคือจะบอกว่า
ครับ
แกงป่าเขาแบบเผ็ดร้อนแล้วแบบถึงเครื่องแกงมาก
จะบอกว่าถ้ามากาญจนบุรีทั้งทีนะครับ
ค่ะ
เมนูที่พลาดไม่ได้เลยครับ คือเห็ดโคน
ใช่ชอบ
มากาญจนบุรีต้องกินเห็ดโคนเลยนะครับ แต่ว่าเห็ดโคนเนี่ยเขาจะมีแค่ปีละครั้งเท่านั้นนะครับ คือจะเป็นช่วงประมาณสักตุลาถึงมกราช่วงแบบปลายฝนช่วงหน้าหนาวอะไรประมาณนี้ครับ
ต้นหนาวอืม
เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มากาญจนบุรีในช่วงนั้นนะครับ ห้ามพลาดครับต้องสั่งเห็ดโคนด้วย
แต่ช่วงนี้ไม่มีอะดิ
ช่วงนี้ไม่มี
อืม ต้องบอกว่าอาหารอร่อยมากเนอะปลาสดเครื่องแกงถึงนะคะอยากให้คุณผู้ชมมาทานบ้างค่ะและที่สำคัญนะคะถ้าเกิดว่าเป็นแฟนรายการเปรี้ยวปากต้องมาทานฟรีเท่านั้นค่ะ
จริง ครับ เพราะฉะนั้นครับโหวตเข้ามาเลยครับว่าเมนูไหนนะครับเป็นเมนูเปรี้ยวปากสำหรับคุณนะครับเมนูที่ได้คะแนนสูงสุดสองสายแรกนะครับรับ
ค่ะ
voucher อิ่มฟรีเซตเมนูเปรี้ยวปากแบบที่เราทานวันนี้เลยครับมาทานที่ร้านครัวท่าเรือฟรีเลยครับผม
ค่ะและห้าสายต่อไปนะคะจะได้เป็นสมาชิกหนังสือ Actizen ฟรีหนึ่งปีค่ะ
เจ๊อสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหต้องบอกว่าเมนูที่ร้านอร่อยทุกเมนูเลยโดยเฉพาะแกงป่าอร่อยมากครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
อร่อยขนาดนี้นะครับผมก็มี gift set หอมเข้มข้นต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์นะครับมามอบให้เจ๊อด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ครับถ้าสมมุติว่าแฟนๆเปรี้ยวปากนะครับอยากมาทานที่ร้านนี่มาได้ยังไงดีครับ
จากตลาดท่าเรือมาที่นี่ประมาณ เจ็ด กิโลเมตร
ครับ
ถนนแสงชูโต
ถนนแสงชูโต
เอ่อมุ่งหน้าไปทางท่าม่วงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ร้านจะเห็นได้ชัดเลย
เห็นได้ชัดเลยอยู่ข้างถนนเลย
ครับอย่าลืมมาเช็คอินกันนะครับอร่อยจริงๆครับผม
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเต๋อเต๋อ
อะไรอะไร
ใส่เราให้มีดอกไม้กับผีเสื้อเนี่ย
ก็เราอ้าว
ถ่ายแบบพิมพ์หา
ถ่ายแบบอะไรนะ
พิมพ์หา
โอ้ยจอย อ่าทีมถามพร้อมนะหนึ่งสองสาม
โอเค
โอ้
ได้ไหม
นี่ไงสวยป่ะ
ต้องบอกว่ามากาญจนบุรีทริปนี้นะคะอิ่มทั้งใจอิ่มทั้งกายค่ะเพราะว่าได้มาสักการะนะคะพระพุทธเมตตาประชาไทยค่ะเหมือนที่เขาเล่าว่านะคะถ้าเกิดว่าได้มาสักการะสักครั้งนะคะชีวิตก็จะร่มเย็นดั่งแผ่นดินได้รับสายฝนค่ะ
ใช่ครับและสำหรับการมาเที่ยวกาญจนบุรีทริปนี้นะครับต้องขอขอบคุณวิลล่าลาฟลอร่าด้วยนะครับสำหรับที่พักที่แบบสวยๆสไตล์ English Country ดูสิมีทั้งผีเสื้อดอกไม้ถ่ายมุมไหนก็สวย
จริงติดแม่น้ำด้วย
เนาะ
แต่ว่าวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะแล้วกลับมาเช็คเรื่องกิน
อินเรื่องเที่ยว
แชร์เรื่องเปรี้ยวกับเปรี้ยวปากเช็คอินสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เปรี้ยวปากเช็คอิน สวัสดีครับ
มีมุมถ่ายรูปอีกเยอะมากเลยอะ
พิมถานำไปเลยพิมถาไป ไหนไหน
เปรี้ยวปากเช็คอินสัปดาห์หน้าตามคู่หูนักเดินทางจอยเต๋อไปสัมผัสธรรมชาติเส้นทางรถไฟสายมรณะ และตระเวนชิมเมนูอร่อยจนต้องบอกต่อ แล้วไปสนุกแบบ one day trip ด้วยกันนะคะ